สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงปู่แหวนเป็นพิมพ์โต๊ะหมู่เนื้อเงินมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวนะครับมูลค่าตลาดเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมราคาเนื้อต่างๆกับ ไลน์ แอดเพื่อส่งรูปพระมาผมทิ้งไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตกันครับจุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะผมจะดูนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับบริเวณตรงกลางเนี่ยจะมีขีดยาวๆนะครับผมหนึ่งขีดนะแล้วด้านบนเนี่ยก็จะมีขีดเล็กๆนะครับลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงนี้นะครับผมเนี่ยจะมีขีดนะครับยาวๆนะครับผมอ่าอยู่บริเวณตรงนี้นะครับยื่นออกมานะครับผมอ่าเชื่อมติดกันกับฐานนะครับบริเวณตรงนี้นะอ่าแล้วด้านบนเนี่ยก็จะมีขีดเล็กๆนะครับผมอ่าอยู่บริเวณตรงนี้นะครับด้านบนแบบนี้นะคมๆลอยๆขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกนะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับตรงมุมนะครับมุมล่างฝั่งซ้ายมือเรานะอาจจะมีขีดนะครับคมๆนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเป็นขีดนะครับคมๆแบบนี้แล้วก็มีเส้นตรงนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงฐานนะครับมุมฝั่งซ้ายมือเรานะครับผมเนี่ยจะมีขีดนะครับคมๆแบบนี้นะครับอ่าอยู่ข้างใต้นะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะตรงพื้นเหรียญนะแล้วด้านบนเนี่ยก็จะมีขีดขึ้นไปเล็กน้อยนะครับผมอ่าผมเอียงให้ดูนะครับนี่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 อ่าลักษณะเนี่ยจะต้องคมแบบนี้นะครับอ่าเป็นจุดที่สองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณพื้นฐานนะครับบริเวณตรงนี้นะครับในช่องสี่เหลี่ยมนะบริเวณพื้นตรงเนี้ยนะครับจะมีเส้นคมๆนะครับหลายๆเส้นเลยนะเป็นเส้นแนวนอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณนะครับพื้นฐานนะครับบริเวณตรงนี้นะครับในช่องสี่เหลี่ยมนะครับผมอาจจะมีเส้นคมๆนะครับลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าหลายๆเส้นเลยนะอยู่บริเวณตรงนี้นะเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับอ่าลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคมๆแบบนี้เลยนะครับผมอ่าเป็นจุดที่สามนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับจุดที่สี่กันผมจะดูนะครับมุมฝั่งขวามือเรานะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะครับฐานโต๊ะหมู่นะครับบริเวณใต้ฐานโต๊ะหมู่เนี่ยจะมีเส้นขนแมวคมๆอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณใต้ฐานนะครับผมเนี่ยจะมีเส้นคมๆนะครับเป็นเส้นโค้งๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าใต้ฐานโต๊ะหมู่นะครับผมอ่าเป็นจุดที่สี่นะครับคมๆแบบนี้เลยนะอ่าลักษณะเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเป็นตำหนิในแม่พิมพ์นะครับในความเข้าใจของผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับจุดสังเกตที่ห้ากันจุดสังเกตที่ห้านะครับผมผมจะดูนะครับบริเวณใบหูองค์พระนะครับผมใต้ข้างล่างนะครับผมอาจจะมีขีดคมๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณใบหูนะครับ มุมฝั่งซ้ายมือเรานะครับ ผมเนี่ยจะมีขีดนะครับ คมๆโค้งๆนะครับเป็นเส้นขนแมวลักษณะแบบนี้นะครับเป็นจุดที่ห้านะครับผมต้องคมๆลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญกัน พื้นเหรียญนะครับ มุมฝั่งซ้ายนะครับ ผิวเขาเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็จะเป็นขอบลวดด้านนอกนะครับเขาจะหนา ขอบลวดด้านในเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กๆนะครับผม แล้วก็จะมี number นะครับ number เลขโค้ดนะครับ ลักษณะแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับผมบริเวณพื้นผิวเหรียญนะ อันนี้ก็คือพื้นนะครับ มุมฝั่งซ้ายนะครับผมเลื่อนลงมาบริเวณตรงกลางนะครับ อ่าลักษณะเนี่ยพื้นเนี่ยเขาจะตึงนะครับผมโต๊ะหมู่เนี่ยเขาจะคมลักษณะแบบนี้เลยนะเห็นไหมรุ่นนี้ถือว่าสร้างสวยนะครับ สวยมากเลยนะครับ ในการแกะแม่พิมพ์นะอ่าเห็นไหมบริเวณขาโต๊ะหมู่เนี่ยเขาแกะรายละเอียดได้ดีมากเลยนะครับอ่าเขาจะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะ จุดสังเกตที่ผมบอกนะครับ เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะครับผม แล้วตัวหนังสือนะครับผมเนี่ยเขาจะเป็นเหลี่ยมๆลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็คมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญ พื้นเนี่ยเขาจะตึงลักษณะแบบนี้เลยนะครับอ่ามีแบบที่ผมบอกนะครับผมผมยินดีนะครับ บริการรับเช่าพระนอกสถานที่นะ ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับ ส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือบริเวณนะครับ พื้นเหรียญมุมฝั่งขวาตรงกลางนะ บริเวณเนื้อเงินนะครับ ก็จะต่อโค้ดมุมนี้นะครับผม ลักษณะโค้ดนะครับ ก็จดจำให้แม่นนะครับ โค้ดเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือพื้นนะครับ บริเวณนะ มุมฝั่งขวาด้านบนนะครับ มุมด้านบนนะอ่านี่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 อ่าลักษณะนะครับ พื้นเนี่ยเขาจะตึงลักษณะแบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็ตัวต่อนะครับ อันนี้ก็คือตัวต่อเลข number ขององค์นี้นะครับผม บริเวณองค์พระนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับ บริเวณใบหน้าของท่าน บริเวณใบหน้าของท่านนะครับ ทุกท่านก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับ ลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอ่าแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ บริเวณตัวองค์พระนะครับ บริเวณตัวองค์พระเนี่ยบริเวณจีวรนะครับอ่ากับสังฆตินะครับ ผมก็จะเป็นร่องน้ำนะครับ ลึกๆลงไปลักษณะแบบนี้นะอ่าคมๆลึกๆลงไปแบบนี้นะครับอ่าลักษณะของมือนะครับ บริเวณตรงนี้เขาจะตื้นนิดนึงนะอ่าแต่ว่าส่วนคมเนี่ยเขาจะเยอะกว่านะครับเหรียญรุ่นนี้นะ อันนี้ก็คือมุมนะครับ ตัวองค์พระเนี่ยมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับ ตัวองค์พระมุมฝั่งขวานะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับ บริเวณนะด้านหลังกันครับผม จุดสังเกตแรกนะครับ ที่ผมดูบริเวณด้านหลังนะ ผมจะดูนะครับ บริเวณตรงพื้นเหรียญตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกนะครับ เชื่อมติดกันระหว่างตรงนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับผมเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเชื่อมติดกันนะครับผมคมคมลักษณะแบบนี้เลยนะอ่าตั้งแต่บริเวณตรงนี้นะครับติดกับบัวนะแล้วก็ทะลุขึ้นไปด้านบนนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะพื้นเหรียญเนี่ยจะต้องคมลักษณะแบบนี้เลยนะครับจุดสังเกตแรกนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณยันนะครับผมยันเนี่ยเขาจะเป็นตัวจมนะครับลักษณะแบบนี้นะอ่าบริเวณข้างยันเนี่ยตรงพื้นยันตรงเนี้ยนะครับเขาจะเป็นเส้นขนแมวเยอะๆเลยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณยันนะครับผมเขาก็จะเป็นตัวจมนะครับยันเนี่ยเขาจะเป็นตัวจมและจมลงไปลักษณะแบบนี้นะแต่บริเวณตรงพื้นยันด้านบนนะครับที่ผมบอกนะเห็นไหมจะเป็นเส้นขนแมวคมๆลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมอ่าเนี่ยพื้นนะครับเขาจะเป็นรอยเหนอะๆแบบนี้แต่เส้นขนแมวพวกเนี้ยถ้าเหรียญสวยๆนะครับผมเขาจะต้องคมลักษณะแบบนี้เลยนะอ่าเป็นจุดที่สองนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณมุมฝั่งขวามุมด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยนะครับจะมีปลายแหลมนะครับยื่นออกมาบนพื้นเหรียญนะครับผมแล้วบริเวณตรงพื้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นเส้นลวดนะครับโดดเด่นขึ้นมานะครับหนึ่งเส้นนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณตรงนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมีเส้นแตกนะครับเป็นปลายแหลมนะครับคมๆลักษณะแบบนี้นะครับหนึ่งจุดนะแล้วบริเวณตรงพื้นนะครับบริเวณตรงเนี้ยนะครับผมอาจจะมีเส้นนะครับเส้นลวดนะครับคมๆลักษณะแบบนี้เลยนะอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยคมลักษณะแบบนี้เลยนะครับเป็นเส้นแทงขึ้นมาคมๆลอยขึ้นมาบนพื้นนะครับบนพื้นบริเวณตรงนี้นะครับผมเอาผมเอียงให้ดูนะครับลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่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  อ่าบริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับปลายเนี่ยเขาจะแหลมลักษณะแบบนี้อ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับจุดที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณยันตรงนี้นะครับผมเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดนะครับสองขีดคมๆนะครับยื่นออกมาบริเวณยันนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณยันนะครับบริเวณตรงนี้นะครับผมเนี่ยจะมีเส้นแตกนะอ่าเป็นขีดสองขีดนะครับคมๆเนี่ยยื่นออกมานะครับบนพื้นเหรียญนะครับผมแตกออกมาจากยันนะอ่าลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับคมๆลักษณะแบบนี้เลยนะอ่าเป็นจุดที่สี่นะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับจุดที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณยันบริเวณตรงนี้นะครับผมในพื้นร่องยันนะครับก็จะเป็นรอยเนิร์ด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 อยู่บริเวณตรงนี้นะครับแต่บริเวณด้านข้างเนี่ยเขาจะเป็นร่องยันแบบผิวตึงๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณร่องยันนะครับบริเวณตรงนี้นะครับผมเห็นไหมจะมีเม็ดนะครับจุดจุดจุดรอยเนิร์ดเนิร์ดลักษณะแบบนี้นะครับผมแต่บริเวณด้านข้างเนี่ยผิวเขาเนี่ยจะเป็นร่องน้ำนะครับลึกลงไปลักษณะแบบนี้เป็นผิวตึงๆนะเห็นไหมเนี่ยเขาจะเป็นผิวตึงๆนะครับบริเวณด้านข้างเนี่ยแต่บริเวณตรงเนี้ยนะครับเขาจะเป็นรอยเนิร์ดเนิร์ดนะครับเป็นจุดจุดจุดลักษณะแบบนี้นะครับเป็นจุดสังเกตที่ห้านะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะพื้นผิวเหรียญกันบริเวณพื้นผิวเหรียญนะมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับก็จะเป็นผิวตึงๆลักษณะแบบนี้นะขอบลวดด้านนอกนะครับเขาจะหนานะขอบลวดด้านในเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่าลักษณะเนี่ยผิวเนี่ยเขาจะตึงลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเป็นเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะแกะสวยมากนะครับอีกหนึ่งเหรียญเลยนะครับผมที่ผมชื่นชอบนะอ่านี่ครับอ่าถ้าเป็นแบบนี้นะถ้าเป็นตรงรุ่นกับอาจารย์ฟั่นนะมูลค่านี่แพงกว่านี้เยอะเลยนะครับผมอ่าลักษณะผิวเนี่ยเขาจะตึงนะแล้วก็ร่องยันเนี่ยก็จะเป็นร่องจมลงไปลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็คือพื้นนะบริเวณนะมุมฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมเลื่อนมาบริเวณตรงกลางนะมุมล่างนะอันนี้ก็คือพื้นนะมุมฝั่งขวานะครับมีแบบที่ผมบอกนะครับผมผมยินดีรับเช่านะผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นไปนะครับพื้นบริเวณมุมขวาด้านบนนะอ่าผิวเนี่ยนะครับเขาจะตึงลักษณะแบบนี้นะครับอ่าขอบลวดพวกนี้นะครับอ่าก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะยันนะครับผมยันบริเวณตรงกลางนะครับผมเนี่ยเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับอ่าลักษณะนะครับอ่าเขาจะคมเลยเห็นไหมเขาจะคมขึ้นมาบริเวณบนพื้นเหรียญเลยนะครับเนี่ยเขาจะคมมากเลยนะอ่าบัวพวกนี้นะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะครับผมอ่านี่ก็คือพื้นนะครับพื้นยันนะอ่าพื้นยันเนี่ยก็จะเป็นร่องนะครับจมลงไปลักษณะแบบนี้ในพื้นเนี่ยผิวเขาเนี่ยก็จะตึงๆลักษณะแบบนี้นะครับอ่าบริเวณของแท้ก็จะเป็นแบบนี้นะอ่าเนี่ยครับเห็นไหมพื้นเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณด้านข้างมุมฝั่งซ้ายด้านบนก็จะเป็นข้างแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะครับเป็นข้างตัดแบบแต่งตะไบนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะ อ่ามุมฝั่งซ้ายเราเลื่อนมาบริเวณตรงกลางนะครับอ่าก็จะเป็นข้างนะครับข้างแต่งตะไบลักษณะแบบนี้จดจำให้แม่นนะครับผม อ่านี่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 เดี๋ยวเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับมุมล่างฝั่งซ้ายนะอ่าเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวาบริเวณฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็นข้างตัดแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือมุมเฉียงด้านบนนะครับ อ่านี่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 เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับมุมนะครับมุมด้านบนฝั่งขวานะอ่านี่ครับเดี๋ยวผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะพยายามจะทำให้ชัดที่สุดนะครับบริเวณตรงกลางนะครับผมนี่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 มีแบบนี้นะผมรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอ่าอันนี้ก็ผมเลื่อนลงมานะครับมุมนะมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมก็จะเป็นข้างตัดแบบแต่งตะไบนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมบริเวณตรงตูดเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับก็จะเป็นข้างนะครับแต่งตะไบลักษณะแบบนี้ก็เป็นแต่งทั้งเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมเฉพาะด้านข้างนะอ่านี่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 อ่าอันนี้ก็คือมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผม อ่าการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ